แล้วพอทีนี้มันจะทำให้แบบเวลานั้นเล่นอยู่แล้วมันจะแบบมีจังหวะสะดุดครับ มีคนบอกซูรูปาก้านะครับ โหแต่แบบตอนนี้คือข้อความคือรัวมากๆ เราจะมาลองกันนะครับผม เพลงนี้นี่คือ Nat แบบเล่นครั้งแรกเลยนะครับ แบบเปิดคอร์ดแล้วก็เล่นเลยนะครับ ใช่ เลย มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น ฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึง คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหม ขอให้เธอได้โปรดรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดถึงใจ แค่เธอไม่เคยเปลี่ยน วู้ รัวมืออยู่นะ ตื่นเช้ากว่าวันไหน สดใสกว่าทุกวัน ต้นไม้และลำธาร ก็ยังดูสดใสไม่สู้เธอ ช่วยยิ้มไปหนึ่งที ยิ้มให้โลกนี้ที่กำเนิดเกิดมาเป็นเธอขึ้นมา ให้ฉันได้เจอ วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน Nat Nat ว่า Nat ต้องไป ฝึกตีคอร์ดกันนะครับ วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังอยู่ในใจ ฉันไง และเธอไม่ต้องทำสน และใส ว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผันยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้นหัวใจ ให้เธอได้อยู่คนเดียวเท่านั้นและฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่ ฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน อืม เพลงนี้น่าจะ <laughs> เพลงนี้เล่นครั้งแรกนะครับทุกคน มันก็จะแบบว่าสนุกสนุกนิดนึงนะครับมามี แต่คือไลฟ์นี้คือเรียลมากนะฮะ โอ้ไลฟ์อยู่นะครับ ใช่ เมื่อกี้คุณแม่เข้ามาครับผม อยากฟังเพลง Miss Call ครับไม่รู้น้อง Nat รู้จักไหม เดี๋ยวน้อง Nat ลองไปฟังดูนะครับ เดี๋ยวไป Nat ลองไปฟังดูนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ Nat ยังไม่รู้จักครับ มีคนบอกว่าเพลงตั้งใจรักครับผมนะครับ ลองดูดีไหมครับทุกคนลองดูไหมครับ อืม ลองไหม ลองเลยครับได้เลยครับผมลองเลยนะฮะ เราจะสนุกเราจะ ไป หนึ่งสองสาม ไม่เคยคิดว่าจะเปิดใจ ที่จะรักใครได้อีกอีกแล้ว กูต้องเสียใจกูต้องร้องไห้ เธอเทความรู้สึกให้ใคร แต่โลกพัดเธอผ่านมา เหมือนได้พบคนที่ตามหา ฉันช่างโชคดีที่ได้เจอเธอ อยากให้เธอได้รู้ว่าฉัน จะตั้งใจรักเธอ จะตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป รักที่เธอให้มาฉันขอสัญญา ว่าจะรักษามันเอาไว้ จะตั้งใจรักเธอให้ดี จะมีแค่เธอเรื่อยไป บังเอิญ พบเธอและการรักเธอ ฉันนั้นจะขอทำมัน ให้ดีที่สุดเลย เพลงอะไรต่อดีครับ ทุกคนครับ แนะนำเพลงกันได้แนะนำเพลงกันได้นะครับ รักแรกพบ รักแรกพบนะก็อยากลองนะครับผมแต่มีมีใครเล่นกีตาร์ให้ไหมครับ
นายมาเกาะห้องฉันปะนะ เราจะเริ่มเมื่อไหร่
เอ่อแบบนี้ครับขอไลฟ์แป๊บ เดียวแป๊บเดียว ไลฟ์อยู่ โอ้ มีจริงหรือ มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่รักเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจา ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันฉันง่ายดาย รักแรกพบมีอยู่จริงในนิยาย หนังสือนิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจึงทรมาน ราวกับโดนมนต์แม่มดสะกดพลันนาที นั้น ฉันรักเธอทันใด รัก รัก ผมใหม่เหรอครับลูกใช่เลยครับเพิ่งไปตัดมาเลยครับ เพิ่งไปตัดมาตอนเย็นนี้เลยครับมี วันนี้ถือว่านางแวบมาเล่นสนุกสนุกแบบว่าเล่นดนตรีทุกคนฟังนะครับ ก็ ถือเป็นไลฟ์แบบชิลๆแล้วกันครับผม น้อง Nat เห็นมีไหมครับเห็นนะครับ วันนี้เหนื่อยไหมครับไม่เหนื่อยครับผม เราจะมาร้องอีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับผม ปิดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ถ้า Nat อ่านมีมีขีดเลยนะลูกอ่านแล้วนะครับ เพลงใจรักนะครับเพลงใจรักนี่ทุกคนเอาจริงไหมฮะ ถ้าอ่านเมนมีมีจะลดน้ำหนัก เตรียมตัวลดน้ำหนักเลยนะครับมี <laughs> เพราะว่าน้อง Nat เห็นแล้วครับ แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักซื่อสัตย์ แก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอ นั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริ่ม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ จะเม้นจนกว่าน้อง Nat จะตอบมีครับผมเห็นแล้วนะครับ และ เห็น เม้นทุกคนเลยนะครับ แต่เม้นทุก คนเยอะมาก อีกสักเพลงหนึ่งเพลงอะไรดีครับมี เพราะเมื่อกี้ถือว่าแบบ ถือว่าเครื่องเพลงนะครับผมถือว่า ถือว่ายังไม่ใช่เต็มเพลง อันนี้เพลงสุดท้ายแบบว่าเพลงสุดท้ายแบบจริงๆแล้วนะครับผม อาจจะ อาบน้ำนะครับผมแล้วก็เข้านอนนะฮะ เพราะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรียนด้วยนะครับผม ก็วันนี้ถือว่ามาเล่นเพลงให้มีฟังนะครับผม ช่วยปลอบใจ เธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรานั้นไกลห่าง ก็ฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจาก ไป ในวันนี้ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ เฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมา หา อยาก ให้เธอคอยมาเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจตรงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอและยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน บ่อยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนเพราะกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไป ก็หนทาง ที่เราอยู่นั้นมันช่างห่างกันแสนไกล และในวันที่หัวใจมันฉันมันอ่อนล้า อยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆช่วยปลอบใจตรงนี้ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ถือว่า แวะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับผมเพราะว่าไม่ได้บอกทุกคนก่อนด้วยว่าจะมาไลฟ์นะครับ ก็อยู่อยากไลฟ์ก็เลยเข้ามาไลฟ์ครับแล้วก็แบบ ไม่ได้ไลฟ์มาสักพักแล้วนะฮะ ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับผมก่อนจากไปนะครับนะก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเวลาออกไปข้างนอกก็แบบอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับผมอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับผมเพราะว่าใส่แมสคือหน้าที่ของคุณนะครับผมส่วนใส่ใส่ใจคุณคือหน้าที่ของน้อง Nat นะฮะนี่ <laughs> ได้อยู่ไหมครับโอเคครับผมก็ถ้างั้นก็ไปไหนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ใครไปเรียนก็สู้ๆนะครับผมหรือใครไปทำงานก็สู้ๆนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับฉะนั้นเจอกันนะครับทุกคนไปละฝันดีครับ Good night นะครับ